บันทึกของเชอร์ล็อก โฮล์มส์เล่มที่ หก ตอนที่ หนึ่ง กับคดีปริศนาม้าที่หายไป คดีนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับม้าตัวหนึ่งที่กำลังจะเข้าแข่งขันชิงถ้วยรางวัลเวสเซ็กซ์ แต่มันดันถูกลักพาตัวหายไปซะก่อน และในคืนเดียวกันนั้น จอห์น สเตรเกอร์ คนฝึกม้าก็ถูกฆาตกรรม เชอร์ล็อก โฮล์มส์และหมอวัตสันได้เดินทางไปยังสถานที่เกิดเหตุเพื่อรวบรวมหลักฐาน ซึ่งข้อมูลที่พวกเขาได้มามีดังนี้ค่ะ ม้าที่หายไปมีชื่อว่า Silver Blaze มันเป็นม้าที่เก่งมาก และมักจะชนะการแข่งขันวิ่งแข่งม้าอยู่เสมอ การแข่งขันชิงถ้วยรางวัลเวสเซ็กซ์กำลังจะเกิดขึ้นในวันอังคารหน้า แต่หนึ่งสัปดาห์ก่อนการแข่งขันก็เกิดเหตุการณ์ขึ้น เจ้าม้าหายตัวไป พร้อมกับการตายปริศนาของคนฝึกม้าที่มีชื่อว่าจอห์น สเตรเกอร์ เจ้าของม้ามีชื่อว่าพันเอกรอส เขามีม้าทั้งหมดสี่ตัว และจ้างเด็กเฝ้าคอกม้าทั้งหมดสามคน ให้ผลัดเปลี่ยนเวรยามเฝ้าคอกม้าตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จอห์น สเตรเกอร์มีภรรยาหนึ่งคน และคนรับใช้ผู้หญิงอีกหนึ่งคน ที่พักของพวกเขาห่างจากคอกม้าไปเกือบๆสองร้อยเมตร ทิศเหนือของคอกม้าเป็นบ้านพักสำหรับคนพิการและบ้านพักตากอากาศ ทางทิศตะวันตกเป็นหมู่บ้านของคนในชุมชน และทางทิศตะวันออกมีคอกม้าอีกแห่งหนึ่ง เจ้าของคอกม้านี่มีชื่อว่าลอร์ดแบ็ควอเตอร์ ในเย็นวันเกิดเหตุ จอห์น สเตรเกอร์ได้พาเจ้าซิลเวอร์เบลสออกไปฝึกตามปกติ เด็กเฝ้าคอกม้าในตอนนั้นชื่อว่าเน็ต ส่วนเด็กอีกสองคนเดินทางไปกินอาหารเย็นที่บ้านพักของจอห์นคนฝึกม้า คนรับใช้ของจอห์นชื่อว่าอีดิธได้เอาอาหารเย็นซึ่งเป็นแกงกะหรี่เนื้อแกะไปให้เน็ตที่กำลังเฝ้าคอกม้าอยู่ ระหว่างทางที่เธอกำลังเดินไปนั้น เธอได้เจอกับชายแปลกหน้าที่เดินเข้ามาหาเธอและขอให้เธอเอาจดหมายฉบับหนึ่งไปให้เน็ต แต่ว่าอีดิธตกใจกลัว เธอเลยวิ่งหนีไปหาเน็ตที่คอกม้า แต่ปรากฏว่าชายแปลกหน้าคนนั้นยังคงตามเธอมา พอชายแปลกหน้าได้เจอกับเน็ต เขาก็ถามเน็ตเกี่ยวกับเจ้าม้าซิลเวอร์เบลส แต่เน็ตกลับไม่พอใจ เขาเลยปล่อยสุนัขที่เฝ้าคอกม้าให้ออกมาไล่ชายแปลกหน้าคนนั้นไป หลังจากจอห์นสเตรเกอร์กลับมาจากการฝึกม้าแล้ว เน็ตก็เล่าเรื่องราวนี้ให้จอห์นฟัง แต่เขาก็ไม่ได้ดูกังวลอะไรมากนัก และในคืนนั้นเวลาตีหนึ่ง จอห์นสเตรเกอร์นอนไม่หลับ เขาลุกขึ้นมาแต่งตัวและออกไปที่คอกม้า ในเวลาเจ็ดโมงเช้า ภรรยาของจอห์นตื่นขึ้นมาและไม่พบสามี จึงเรียกอีดิธคนใช้ของเธอให้ช่วยออกตามหาจอห์น แต่สิ่งที่พวกเขาพบก็คือ เน็ตนอนหลับไม่ได้สติที่คอกม้า เจ้าซิลเวอร์เบลสหายตัวไป ส่วนเด็กเฝ้าคอกม้าอีกสองคน ซึ่งนอนหลับอยู่ที่ห้องใต้หลังคาของคอกม้า ก็ไม่รู้ว่าม้าหายไปไหนแล้ว ห่างออกไปจากคอกม้า สี่ร้อย เมตร พวกเขาพบศพของจอห์นที่ศีรษะถูกตีด้วยของแข็ง ที่ต้นขามีบาดแผลจากคมมีด มือขวาของเขากำมีดที่โชกเลือดเอาไว้ และมือข้างซ้ายถือผ้าพันคอไว้ผืนหนึ่ง อีดิธสาวใช้จำได้ว่ามันคือผ้าพันคอของชายแปลกหน้าที่มาหาพวกเขาเมื่อคืนก่อน บริเวณนั้นมีรอยเท้าของเจ้าม้าซิลเวอร์เบลส ทำให้เชื่อได้ว่าเจ้าม้าอยู่ในเหตุการณ์ตอนที่จอห์นถูกฆาตกรรม หลังจากเน็ตตื่นขึ้นมา เขาก็เล่าว่าเขาจำผ้าพันคอผืนนี้ได้เช่นกัน และเขาหลับไปไม่ได้สติ เพราะมีคนวางยานอนหลับในแกงกะหรี่ของเขา ในขณะที่คนอื่นๆที่กินแกงกะหรี่เข้าไป กลับไม่ได้รับสารแปลกปลอมอะไรใดๆทั้งสิ้น หลังจากการตรวจสอบแกงกะหรี่ของเน็ตก็พบว่ามันถูกผสมผงฝิ่นเข้าไป ทำให้เขานอนหลับไม่ได้สติ ชายแปลกหน้าคนนั้นถูกจับกุมตัวในฐานะผู้ต้องสงสัย ชายคนนี้มีชื่อว่าซิมสัน ซึ่งเขาได้ลงพนันไว้ถึง ห้าพัน ปอนด์ว่าเจ้าซิลเวอร์เบลสจะชนะ เขายอมรับว่าเขาได้เดินทางไปยังคอกม้าจริงๆเพื่อสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับเจ้าม้า เพราะเขาลงพนันไว้เยอะมากว่ามันจะชนะ แต่เขาไม่รู้อะไรเรื่องการตายของคนฝึกม้าเลย และเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าผ้าพันคอของเขาไปตกอยู่ในมือผู้ตายได้ยังไง เขาคิดว่ามันอาจจะปลิวหายไประหว่างที่วิ่งหนีสุนัขที่เฝ้าคอกม้า ซิมสันไม่มีร่องรอยการต่อสู้หรือถูกทำร้ายอะไรใดๆทั้งสิ้น ในกระเป๋าของผู้ตาย พวกเขาพบไม้ขีดไฟ เทียนไข ยาสูบ เหรียญปอนด์จำนวนห้าเหรียญ ใบเสร็จร้านทำหมวกของผู้หญิง ราคา สามสิบเจ็ด ปอนด์ มีระบุชื่อลูกค้าคือมาดามดาบีเชอร์ และมีดที่อยู่ในมือของผู้ตาย เชอร์ล็อก โฮล์มส์พบว่ามีดเล่มนี้มันแปลกมาก มันเป็นมีดสำหรับผ่าตัด ไม่สามารถพับเก็บไว้ในกระเป๋าได้ และพกติดตัวไปด้วยยาก ภรรยาของผู้ตายบอกว่า เธอเห็นสามีวางมีดเล่มนี้ไว้ที่โต๊ะเครื่องแป้งหลายวันก่อนเกิดเหตุ และในคืนที่สามีออกจากบ้านไป เขาได้พกมีดเล่มนี้ติดตัวไปด้วย นอกจากนั้นคอกม้าแห่งนี้ได้เลี้ยงแกะไว้สามตัว และเมื่อไม่นานมานี้ แกะทั้งสามตัวก็เกิดบาดเจ็บที่ข้อเท้าเหมือนกันทั้งหมด จากข้อมูลทั้งหมดนี้พอจะเดากันได้ไหมคะว่าเกิดอะไรขึ้นกับจอห์นสเตรเกอร์ และเจ้าม้าซิลเวอร์เบลสหายไปไหน เชอร์ล็อก โฮล์มส์คิดว่าตามสัญชาตญาณของม้า พวกมันชอบอยู่กันเป็นกลุ่ม ถ้ามันถูกปล่อยเป็นอิสระ มันต้องเดินทางกลับไปยังคอกม้าของตัวเอง หรือไม่ก็ไปอยู่ที่คอกม้าของลอร์ดแบ็ควอเตอร์ซึ่งอยู่ใกล้ๆกัน เชอร์ล็อกโฮล์มส์ได้สำรวจบริเวณจุดเกิดเหตุและตามรอยเท้าของม้าไป และพบว่าจู่ๆก็มีรอยเท้าของคนเดินเคียงข้างเจ้าม้าไปทางคอกม้าของลอร์ดแบ็ควอเตอร์จริงๆ นั่นหมายความว่าเจ้าม้าจะต้องถูกคนจากคอกม้านั้นพบตัวเข้า และพามันกลับไปที่คอกแทนที่จะส่งคืนให้กับเจ้าของ โฮล์มส์กับหมอวัตสันเดินทางไปที่คอกม้านั้นทันที และพบว่าเจ้าซิลเวอร์เบลสถูกทาสี ปลอมตัวให้กลายเป็นม้าสีอื่นไปซะแล้ว เมื่อวันแข่งขันม้าเวสเซสมาถึง เจ้าซิลเวอร์เบลสได้ลงแข่งขันตามปกติ โดยที่สีของมันยังไม่ถูกล้างออก มันยังคงทำหน้าที่ของตัวเองได้ดี และเอาชนะรางวัลที่หนึ่งมาได้ พันเอกรอสพอใจเป็นอย่างมากที่เชอร์ล็อกโฮล์มส์ตามหาม้ามาคืนให้เขาได้ แต่เขายังคงอยากรู้ว่าใครคือฆาตกรที่สังหารจอห์นสเตรเกอร์ เชอร์ล็อกโฮล์มส์เลยเฉลยให้ฟังว่าจริงๆแล้วคนที่สังหารจอห์นก็คือเจ้าม้าซิลเวอร์เบลสตัวนี้นั่นแหละ โฮล์มส์ได้ปะติดปะต่อเรื่องราวได้ว่าฝิ่นมีกลิ่นที่ค่อนข้างแรง ดังนั้นหากมันถูกผสมในเมนูอาหารปกติ มันก็จะง่ายที่คนกินจะได้กลิ่นของฝิ่น ดังนั้นคนที่ต้องการวางยาเด็กเฝ้าคอก จะต้องใช้เมนูที่มีกลิ่นเครื่องเทศค่อนข้างแรง นั่นก็คือแกงกะหรี่ ส่วนคนที่เป็นคนคิดเมนูอาหารในเย็นวันนั้นก็มีเพียงสองคน ก็คือจอห์นกับภรรยาของเขา ส่วนใบเสร็จร้านทำหมวกของผู้หญิง ซึ่งมีชื่อลูกค้าคือมาดามดาบีเชอร์ เชอร์ล็อกโฮล์มส์ได้ตรวจสอบเพิ่มเติมและพบว่า หญิงคนนี้เป็นคนที่จอห์นแอบคบหาอยู่ลับๆ เป็นผู้หญิงที่ใช้จ่ายฟุ่มเฟือย มีหนี้สินรุงรัง จอห์นเลยพยายามหาทางช่วยเธอ ด้วยการทำให้เจ้าม้าซิลเวอร์เบลสบาดเจ็บ และอาจจะไปลงพนันให้ม้าตัวอื่นชนะแทน ส่วนสุนัขที่เฝ้าคอกม้าก็มักจะเห่าเสียงดังเมื่อคนแปลกหน้าไปที่คอก แต่ในคืนเกิดเหตุ เด็กเฝ้าคอกม้าอีกสองคน นอนอยู่ในห้องใต้หลังคา ไม่ได้ยินเสียงหมาเห่าเลยสักนิด นั่นหมายความว่าสุนัขจะต้องคุ้นเคยกับคนที่เอาเจ้าม้าซิลเวอร์เบลสไป ส่วนมีดที่เจอในมือของจอห์นเป็นมีดที่ใช้กันในวงการแพทย์ผ่าตัด เป็นไปได้ว่าจอห์นต้องการทำร้ายเจ้าม้าซิลเวอร์เบลส โดยปกติแล้วแค่ทำให้ข้อเท้าของม้าบาดเจ็บเล็กน้อย ก็จะทำให้มันวิ่งได้ช้าลง จอห์นได้ทดลองทำให้แกะในคอกม้าบาดเจ็บ ซึ่งมันก็ได้ผล และในคืนเกิดเหตุ จอห์นตั้งใจจะพาเจ้าม้าออกไปไกลจากคอก เพราะหากเจ้าม้าเกิดส่งเสียงร้องขึ้นมา คนอื่นอาจจะได้ยิน และระหว่างทางที่เขาเดินออกไปกับเจ้าม้า ก็ดันไปเจอกับผ้าพันคอของซิมสันเข้า จอห์นเลยหยิบติดมือมาด้วย เผื่อใช้ในการพันขาของเจ้าม้าซิลเวอร์เบลสนั่นเอง สรุปแล้วคดีนี้ไม่มีใครถูกจับกุมตัว ไม่มีฆาตกร แต่เป็นเพียงอุบัติเหตุเท่านั้นค่ะ